สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาฝึกจับคอร์ด F กันนะครับ F F F ไม่ใช่แล้วเอามาดูนะครับ ผมจะให้การจับคอร์ด F เนี่ย สองแบบนะครับ แบบแรกเลยเราจะใช้ นิ้วที่หนึ่งเราเนี่ยทาบไว้นะครับ ทาบสองเส้นข้างล่างในช่องที่หนึ่ง นิ้วที่สอง มาอยู่เส้นที่สามช่องที่สอง และนิ้วที่สามมาอยู่เส้นที่สี่ ช่องที่สามนะครับ แต่ว่าตรงจับแบบนี้จะยากนิดนึงเนาะเราจะให้ปลายนิ้วตรงเนี้ยมาแตะ แตะเส้นที่ห้านิดนึง แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะครับแตะเส้นที่หกนิดนึง แบบนี้นะครับแล้วก็สามารถดีดลงมาได้หมดเลย หรือถ้าเกิดว่ามันแบบนี้มันยากไปเราก็จับ ธรรมดานะครับแต่ว่า ดีดแค่สี่เส้นล่างนะครับ อันนี้คือการจับคอร์ด F แบบที่หนึ่งนะครับต่อมามาดูแบบที่สอง แบบนี้ยากเลยเราจะทาบลองฝึกกันดูนะครับทาบตรงนี้ ช่องที่หนึ่ง นิ้วที่หนึ่งทาบช่องที่หนึ่งหมดเลยเนาะ นิ้วที่สองก็กดตรงนี้ เส้นที่สามช่องที่สอง นิ้วที่สามกด ช่องที่สามเส้นที่ห้า และนิ้วที่สี่ นิ้วก้อยเนี่ยกด ช่องที่สามเส้นที่สี่นะครับแล้วก็ดีดลงมาหมดเลย ลองดู ตรงนี้นะครับ ลองดู ปุ๊บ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 อ่ะ ลองดูข้างล่าง ลองดูนิ้วโป้งนะครับเห็นไหม นิ้วโป้งก็จะค้ำไว้ประมาณนี้ถ้านิ้วโป้งมันอยู่อย่างเงี้ยลักษณะแบบเนี้ยมันจะจับยากนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางค้ำมันไว้ล็อกมันไว้นะครับผม แล้วก็ลองเทสเสียงโดยดีดตั้งแต่เส้นที่หกลงเลย แบบนี้นะครับคอร์ด F ครับผม